โย่ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาสร้างแคนเอาไว้เล่นกับเพื่อนกันนะครับ ก่อนที่เราจะสร้างแคนได้เนี่ย เราต้องมีเลเวลตัวละครของเรา ถึงเวลสามสิบก่อนนะครับ พอถึงเวลสามสิบแล้วเนี่ย จะมีอีเวนต์หนึ่งเด้งขึ้นมาให้เราไปที่อีเวนต์นั้นครับ ขบวนที่ถูกทิ้งนี่นะครับ อีเวนต์เนี่ยจะพาเราไปสร้างตัวละครที่สองนั่นก็คือไปที่แอ่งนั่นเองนะฮะ ให้เราเข้าไปในที่อีเวนต์เลยครับ พอเข้ามาในอีเวนต์แล้วนะครับเนี่ย ให้เราเดินมาคุยกับคนที่นั่งอยู่เนี่ยฮะ พอเราคุยเสร็จปุ๊บจะมีชายสามคนนะฮะ เดินเข้ามาหาเรายกปืนขึ้นมา อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้เราเขาจะถามชื่อเรา ให้เรากดยืนยันชื่อของเราไปนะครับ แล้วก็เคสมันก็จะให้เราเลือกเพศตัวละครนะครับ อันนี้ก็ให้เราเลือกเลยนะครับ ว่าเราจะเลือกยังไง อันนี้ก็เราก็จะเข้ามาในแอ่งแล้วนะฮะพอเราเข้ามาในแอ่งแล้วเนี่ย ให้เราเดินมาตรงนี้ครับ ตรงผู้ชายตรงที่นั่งอยู่บนกล่องเนี่ย เขาก็จะขอของ ตามนี้เลยครับ ให้เราหาของมาให้เขาตามในรูปนี้เลยฮะ งั้นก็ออกไปหาของกันเลยนะครับ ในแผนที่ก็วิ่งออกตรงทางด้านนี้ได้เลย แล้วเราก็ฟาร์มของตามที่ เอ็น พี ซี เขาขอมาเลยนะครับ แล้วในนี้จะมีการแย่งของกันด้วยนะครับ โทรศัพท์ที่ผมใช้เล่นเป็นเครื่องที่ไม่ค่อยแรงนะครับ ก็จะมีกระตุกบ้างนิดหน่อย ก็พอรับได้ครับ ส่วนใครที่ดูคลิปแล้วชื่นชอบหรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับ ส่วนใครที่กดติดตามแล้ว ส่วนใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ อันนี้ผมก็ฟาร์มของจนครบแล้วนะครับ ก็มา ให้ เอ็น พี ซี แล้วตัวเกมก็จะพาเรามาในแอ่ง ดี ซี นะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้ เพื่อมาสร้างแคนกันนะครับ ให้เรากดสร้างแคน คือต้องใช้คูปองด้วยนะครับ หนึ่งพัน คูปอง คูปองนี้ก็ได้รับจากการฆ่าซอมบี้หรือว่าการเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ ที่ผมแนะนำก็คือต้องเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ จะได้คูปองแบบ เยอะมากๆเลยนะครับ ให้เรากดตรงนี้แล้วก็เข้าร่วมการแข่งขันครับ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่ง การแข่งขันก็จะ เริ่มขึ้น ก็จะให้เราฆ่าซอมบี้ เพื่อเก็บคะแนนนะครับ จะมีซอมบี้พิเศษของ การแข่งขันนะครับ จะได้คะแนนเยอะ อย่างในคลิปเลยนะครับ ก็คือ ตัวนี้ครับ ซอมบี้พิเศษ พอเราฆ่าได้ คะแนนการแข่งขันก็จะได้เยอะ ก็ฆ่าซอมบี้ไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็กินเยอะไปหน่อย ปวดฉี่เลยครับ โชคดีที่ตัวยังไม่เหม็น ถ้าเหม็นนี่งานเข้าเลยนะฮะ คลิปก็ผมจะตัดเอาแค่เป็นบางช่วงนะครับ ไม่ได้เอามาทั้งหมดเพราะว่ามันจะทำให้คลิปยาวเกินไปนะครับ อันนี้ก็ผมได้ที่สามนะครับ ก็จะได้คูปองมา หนึ่งพัน คูปองพอดีเลย คูปองเราก็ได้ครบแล้วนะครับ หนึ่งพัน คูปอง งั้นก็ไปสร้างแคนกันต่อเลยครับ ก็มาที่เดิมนี่แหละครับ กด สร้างแคนเหมือนเดิมครับ แล้วเราก็ ตั้งชื่อแคนนะครับ แต่ตั้งยังไงก็ได้ แล้วแต่เรา นึกได้เลยครับ แล้วแต่เราจะตั้งเลย บางทีชื่อแคนมันก็จะมีคนใช้แล้วอะไรแบบเนี้ยก็ จะ ตั้งไม่ได้นะครับ ลองหาชื่อใหม่ อันนี้ผมก็ลองตั้งคร่าวๆดูไปก่อน อันนี้รายละเอียดใส่อะไรก็ได้ครับ แล้วแต่เราเลย พอใส่ทุกอย่างครบแล้วก็กดสร้างแคนได้เลยครับ ตอนนี้ก็กดยืนยันไป พอไม่ได้ชื่อนี้ถูกใช้แล้ว ก็เปลี่ยนชื่อใหม่ครับ ชื่อนี้มีคนใช้แล้ว กดสร้างแคนกดยืนยันไป ก็เรียบร้อยครับ สร้างแคนเรียบร้อยแล้ว ส่วนใครที่ไม่เข้าใจอะไรตรงไหน สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ในคอมเมนต์ได้เลยครับ ส่วนตั้งค่าแคนให้เรากดตรงไอคอนตรงรูป เหมือนรูปคนซ้อนกันสองคนตรงมุมขวาบนครับ พอกดเข้ามาปุ๊บเราสามารถเชิญเพื่อนเข้าร่วมแคนได้ วิธีชวนเพื่อนเข้าร่วมแคนก็ง่ายๆครับ ให้เราใส่ชื่อของผู้เล่นแล้วก็ตามด้วยรหัสท้ายชื่อผู้เล่นแล้วก็กดตกลงไปครับ แค่นี้ก็ง่ายๆ เสร็จสิ้นการสร้างแคนนะครับผม ส่วนวิธีออกจากแอ่งนะครับ ให้เรากดตรงรูปไอคอนคนซ้อนกันตรงมุมขวาล่างนะครับ ให้เรากดตรงนี้เลย พอกดปุ๊บเกมก็จะถามว่าคุณต้องการเลือกอีกตัวละครหนึ่งใช่หรือไม่ให้เรากดว่าใช่ครับ แล้วตัวเกมก็สลับตัวละครมาที่ตัวละครที่หนึ่งของเรานั่นเองนะครับ คือตัวละครแรกของเรา ยังไงก็ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามกันด้วยนะครับ ยังไงก็ก็จะทำคลิปให้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ